สวัสดีครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็น Chase Battle จากตัวของ Smash and Destroy นะครับ ก็สามตัวที่เปิดได้ ก็มี Thor Captain Marvel แล้วก็ Juggernaut นะครับผมก็จะเอามา battle กัน ครับผม
เป็นมา
ก็ ฝั่งของ Thor กับ Captain Marvel นะครับ จะเล่นที่ทอเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มแต้มเต็มเลย นะครับ ส่วน Captain Marvel เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบ แต้ม ก็ balance ให้ใกล้เคียงกัน ตัวนี้ก็จะรวมเป็น สองร้อยสิบ แต้มนะครับผมส่วน
มีจะ
Juggernaut ก็จะเป็นสองร้อยห้าใช่
สองสองห้า
แต้มเต็มเลย นี่ ของคุณได้เปรียบแล้วฝั่งคุณแต้มเต็มโล่ยี่สิบ
อ่าใครเริ่มก่อน ผมได้เก้า
โอเค อ่ะ
จบว่ะ
โอเคพี่อยู่เริ่มก่อน
ครับเริ่มเลย
มาเริ่มเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ แปด กัปตันมาเวล Hypersonic Speed เดินมาครับผมแล้วก็ตี ตีครับผม
มีไปไหน
สิบสองไปเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบครับ ขอตัดบวกครับอ่ะเข้าครับ ไม่มีอะไรครับ
แล้วผมว่าทออิมพีเวียส
ทอยอิมพีเวส
หก
อืมลบได้
ง่ายดอกไอ้เหี้ย
ต่อครับเดินแปด หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดอ่ะเดินมาหลบข้าง กัปตันมาเวล ผ่านครับ
เอ้ยมี power วะ อ่า
ติด
พร้อมได้ไหมพร้อมไม่ได้
ไม่ได้
อืมเดินแม่งเลย อืมเดินแม่งเลย
อืม
แม่แล้วก็เดินเป็นตีใช่ไหม
ได้ครับ
จากสิบสองครับ
อ่ะ leadership ครับเอ้ยไม่ใช่ shape change
เฮ้ย เฮ้ย leadership เฉยเลย
shape change shape change ครับ shape change shape change
leadership เฉยเลยตัวไหนครับตัวไหนมี shape change
แป๊บนึงนะ เอ้ยทอยยังไม่มี shape change นี่หว่าไปไปไปยังยังยังร้อนร้อนครับร้อนหมูหมูหมิ่น
อ้าวคุณ โมเหม็นขี้โกง
หมูหมิ่นขี้โกงครับ
ปึ๊บสองไปเท่าไหร่ครับ
ทอเป็นสิบเก้าครับส่วนกัปตันมาเวลเป็นสิบแปดครับ
เจ็ดบวก ว้า
ปลาไม่ติด
ไม่เล่นแล้วเกมกลับ
นี่อันนี้ leadership ครับ
ครับผมเชิญครับตาคุณแล้ว
อันนี้ leadership ไปที่กัปตันมาเวลครับ ไม่ติดกัปตันมาเวล will power ครับ ไม่ติด ว้า กัปตันมาเวลครับ Hypersonic Speed มาตี ตัวของ Juggernaut ตีเป็น super strength เจ๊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 
เชิญเลยครับ
นะ จึ๊บจึ๊บ หนึ่งสองนี่อย่างนี้เลย ตีครับ
เชิญครับ
เป็น combat expert ครับผมเป็นสิบสาม สิบสามไปเท่าไหร่ครับยี่สิบ
ยี่สิบครับ เก่งนี่
อ่ะเข้าครับ
สี่สี่บวก ไม่เข้าไม่เข้า
เข้า
อ่ะเข้าเข้า
สี่ damage ครับ
หมุนให้หน่อยครับ
ลดไปสอง
ลดพออินพิเวสลด
หนึ่ง
damage สองครับ
สองครับ โอเค กับรันเวลครับบอกว่า อ่าเป็นท่าเท้าของเขาครับถ้า Impervious ตีแล้วฮิตสามารถชาร์จต่อได้ฟรีครับอ่า
เฮ้ย
นี่อ่านี้
โกง
นี่ชาร์จต่อเลยปึ้ง
ยิงแล้วตีขี้โกงนี่นา
ใช่แล้ว อันนี้มาเข้าใกล้แล้วครับผมก็เลยเหลือสิบสองไป
ยี่สิบครับแปดบวก
ยี่สิบ เจ็ดว่า
สมหนัก
นะครับ
เอาโกงเลยนะ
ก็คง
เอาตาทอ
ตาคอครับ ตีเลย สิบสองไป นั่นแหละ
เฮ้ยอ่อนนี่ว่า
ไม่เข้าครับจบ turn วาง smoke cloud ครับ ที่โอ้ยล้มล้มล้มตายหัน
เฮ้ยคุณจะบอกว่าตัวผมตายแล้วเหรอขี้โกงนี่ว่า
ตายละตึ้งตึ้งตึ้ง อ่ะ ตึ้งตึ้งตึ้งครับผม
อะไรครับ
ถ้าเข้า turn ผมคนที่อยู่ใน smoking terrain จะเจ็บหนึ่ง unavoid ครับผม
แน่นอนครับวิว
เอสเอ็มหนึ่ง penetrate
วิวพาวเวอร์
มี power
นี่เรียบร้อยโดนฉันละ
เฮ้ยติด
แต่ตอนนี้ฉันเป็นอะไร
เป็น Kick Fury ป่ะ
มา เป็นคิกฟิวรี่
เป็น Kick Fury ตีได้สองทีครับ
แกท้อท้อเอมีคนไหนมีอินทิเวตครับคนไหนโลกเก่งผมไม่อยากรู้
ทุก ไออันนี้โล่โล่สองกันสอง damage invul อาร์ penetrate แล้วก็อันนี้มี พี วี เอส
นี่ เพราะฉะนั้นจะเข้าไปเท่าไหร่จะเข้าได้แค่เท่าไหร่ครับพ่อ
ก็ถ้าคิดมา
ห้า damage
ห้าเหลือสาม
เอาครับสองที
ใช่
หกเลยนะ
มาดิ
มาดีกว่าก็ไป stop เลยอ่ะ
มาดิ มาดิมาดิ
เออสิบสองไป super strength ออกไปนะครับ
ได้ได้ได้มาดิมาดิมาดิ
ไปเท่าไหร่เออไปเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าครับสิบเก้า
เจ็ดบวก
เฮ้ยเก่งนี่หว่า
ไอ้ easy ว่ะ โอเคต่อเชิญเลยครับ
หนึ่งนะ
เข้าไปสาม damage ก่อนเอ้ยต้องตีสองทีก่อนปะแล้วค่อยกระเด็น
อ่ะ ใช่ ถ้าตีแล้วกระเด็นเลยนะ
เอาหรอ บ้า
ก็นี่ตีตัว
เอาตีอีกตัวได้ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
โอเค หรือจะเอาฟอลอยู่ที่เดิมไม่กระเด็น Super Strength มันเหมือนจะไม่ได้บังคับ ถ้าจะไม่ผิด
ไม่บังคับใช่ไหม
มันจะไม่ได้บังคับว่าต้องกระเด็น
เฮ้ยแต่ถ้าฉันไม่ใช่ถึงไม่ต่อยกับตันฮอลให้
อ่ะโดนก่อนสาม damage อ่ะว่าว่ากัน
โอ้ยเฮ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 ้ย
อ่ะ ค่อยว่ากันอ่ะจะเอาไงผมอันนี้ไม่ชัวร์แต่ว่าเล่นแบบเล่นไปเรื่อย
เอ้ยผมขอเช็คก่อนได้ไหมครับว่าคุณจะ
อ่ะ
stop ไหมอ่ะคุณตอนนี้คุณคลิกที่
โดนถ้าโดนอีกทีก็ stop แต่ว่าคลิปนี้มี impervious แหละ
อ
ผมมีลุ้นผมมีลุ้นไม่โดน
ี
damage
impervious ที่เท่าไหร่ห้าหกหรือสี่ห้าหก
ห้าหกห้าหกห้าหก
เฮ้ยห้าหกก็เท่านั้นแหละมาสิวะน้องทอ
มามามาสิบแปดแปด
สิบแปดใช่ไหมครับหกบวกหกบวกชิวชิวชิว
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยชิวชิว
อ่ะเอออ่ะ stop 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 แปะแปะ
ชิวชิว
stop ครับ stop ครับ
อ่าผม
เอ้ยอย่าพึ่งดี
ผมลืมใส่เหรียญตัวเอง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอ้ยผมมันมี mythic นี่หว่า
ผมผมผมเอ้ยโดนก่อนด้วยหนึ่ง damage ใช่ใช่
นี่ mythic นี่หว่า
แล้วก็
เดี๋ยวตีรอบที่สองต้องเปลี่ยนไหมหรือว่าไม่ต้องเปลี่ยนดิใช่ไหมเพราะมันเป็นการตีไปแล้ว
ฮะ ใช่ใช่แต่ว่าอันเนี้ยผมไอ้นี่ก่อน
เจ็บเชน
ไม่ใช่
เจ็บเชนยังยัง
เฮ้ยเชฟเชนเนี่ย
ยัง คุณเจ็บคลิกไหน
มีแล้ว
มีแล้วเหรอโอ้
ใช่ตอนที่สองมีเชฟเชนอ่ะแต่ผมไม่ได้ทอยผมข้ามไปเลยผมใช้
ก็ได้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 
อี พี เอส
อ่าใช่อยู่โอเคโอเคโอเค
เออใช้อี พี เอส อ่ะโดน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 
อ่าโดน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 แล้วผมก็โดนอีก
ไปโดนไปสองโดนไปสอง
โดนสองแล้ว
เออเข้า turn อยู่วันนี้ด้วยนี่
เหลือเหลือเป็นคลิกห้าแล้ว
เอ้ยเมื่อกี้มีไหนมีแต้มไหนเป็นสิบถึงสิบสองไหมไม่มีใช่ไหมเออวันนี้มันมีบอกว่า
ไม่มีครับ เจ็ดเจ็ด
มันมีบอกว่าสิบถึงสิบสองได้ถอดเหรียญออกจากตัวเองด้วย
เฮ้ยใช่เออ
ใช่ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
เฮ้ยตัวมันเก่งจังอะ
ใช่ เอ้าอ๋อไม่มี leadership แล้วนี่หว่า
เอาผมเจ็บอีกหนึ่งให้ก่อนนะ
อ่ะเก็บให้หนึ่งก่อนเลยแต่ว่ากัปตันมาเวลมี
โล่สิบเก้า
กัปตันมาเวลมี leadership ครับ
ขอสักครู่นะครับเป็นคลิกที่คลิกที่หกครับ
ครับ
คลิกที่หก
ใช่ กัปตันมาเวลมี leadership leadership เอ้ยไม่ใช่กัปตันมาเวลมี power ให้ตัวเองก่อน ปึ้งปึ้งปึ้งไม่ติด
ไม่ติดครับ
ไม่มีอะไรเลย ว่า ทำอะไรดี
โดนเลย
ทอใช้ท่าครับ
เฮ้ยใช้ท่าโกงอีกแล้ว
ทอใช้ท่าของตัวเองครับ บอกว่า อ่า มันเป็น free action นะครับผม once per game ถ้าอยู่ใน Kick Stop สามารถเลือกศัตรูที่อยู่ในหกช่องนั้น Destroy all terrain ที่ขวางกั้นระหว่างเรา แล้วก็สั่งเป็นตีเป็น close combat โดยไม่สน
เฮ้ยไม่มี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 
ใช่ โดยไม่สนระยะทางครับผมก็คือตี close combat เลย สิบสองไป ยี่สิบไหม
สิบเก้าครับ
สิบเก้าเหลือสิบเก้าแล้ว
เก้า
เอ้ย โดน
เอ้ยไม่ชอบใจเลยเก่งเกิน
ใช่
สิบเก้าโดนกี่ damage อะ
สี่
Impervious
Impervious ใช่ครับ
เอ้ยไม่เอ้ยมีไหมเนี่ยคีหก
มีมี มันมัน Impervious
อ๋อ Impervious จากนั้นดาวใช่ไหมครับ
มัน Impervious ติดตัวตลอดเวลาใช่ครับ
โอ้ย
Impervious ติดตัวตลอดเวลา
ไม่งั้นนี่ใจหายใจคว่ำเลยนะสี่ห้าหก
สี่ห้าหก
easy
อี
No damage
ขี้โกงขี้เหว่งเลย ครับ
ตาของฉันโอเรโนเทิร์น
วิวพาวเวอร์เอ้ยพักก่อน
วิว ไอเออพักก่อน
อ่ะแล้วก็อันนี้ฟรีแอคชั่นไปก็ไปได้เหมือนกัน
เอารอล้มแล้วเป็นสัญญาณ
จะตายแล้ว
วางวางสโมกไว้ที่เดิม
ฮะ
วางสโมกไว้ที่เดิม
วางที่เดิมเลย
โอ้โหคุณนี่
เอาเนี่ยแหละ เอา damage นี่แหละ
เอ้ยแต่คลิกนี้ผมเดินได้นะเดินทำไมนะ
เฮ้ยโลดวิวพาวเวอร์มาให้ติด
คลิกหก เออก็แค่เท่าไหร่ห้าหก
ห้าหก ห้าหก
ว้ายโดน
ว้า
โอเคตอนนี้พักครับ
ครับเขาเทิร์นโดนหนึ่ง damage
อ่าอ่าอ่าเข้า turn โดนหนึ่ง damage ไม่ชอบใจเลย
น่าจะวาง smoke ไว้ที่เดิมคิดว่า
ชั่วร้าย ตอนนี้เป็นคลิกเจ็ด
ออกไปหนึ่งคนเร็ว ไงมาต่อมา
เฮ้ยไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
โอ้ยต่อได้ไง
เออมาสิผมคลิกเจ็ดผม อีกผม spoil เลยผมอีกหนึ่งสองสามสี่อีกห้า damage ขอห้า damage ผมตายเลยอีกสี่ damage ผมตายเลย
เฮ้ย
เออ
Hypersonic Speed
เอ็งจะเขามีสองคนห้า damage เขาทำได้นี่หว่า
เออ Hypersonic Speed
มาสิ
ของกัปตันมาเวลครับทอย Breakaway Hypersonic Speed จะทำให้ breakaway ที่สี่ห้าหกถ้าจำไม่ผิด
อ่าฮะ
ถ้าจำผิดขออภัย
อ๋อ เป็นเทคเป็นเทคพิเศษ
บอกว่า Hypersonic เวลา breakaway จะบวกหนึ่ง
อ่าฮะ
จะได้บวกหนึ่งให้หน้าเตา
ปกติห้าหก
ปกติห้าหก ครับผม
เฮีย เอ้ย
ได้ เวเวลมาปึ๊บ แล้วก็ตี
โกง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 
rank Combat Expert ครับ
อุ้ยแล้วคุณจะชาร์จได้อีกใช่ไหม เอ้ยโหคนไม่ดี
ต้องตีฮิตหน่อยสิบสองไป
สองไปสิบเก้าอ่ะ
สองไปสิบเก้า อ้าวเข้าดิ
อีกชีวิตดิ
อีฟิว
อีกชีวิตดิ
อีฟิวดิ
อีกชีวิตดิ เฮ้ยง่ายง่ายป่าวะน้องชาย
เออใส่ฮิตไง
อ๋อยินว่าชาร์จต่อโอ้ไม่ชอบใจเลยวะ
ใส่ฮิตเนี่ย
ไม่ชอบใจเลยวะ
หาต่อแม่งเลย
เฮ้ย นี่สิบเก้าครับ หกจากเท่าไหร่อ่ะ สิบสาม
สิบสอง
อ่าไม่โดนดิ
อ้าวไม่โดนดิ
ลาไม่โดนดิไม่โดนดิ
อ่า
ต่อไปตาทรอ
ทอตีแม่งเลย ทอตีแม่งเลย
มาสิวะ
ไม่ไม่รันนิ่งถอดไปทางนั้นตีดื้อๆสองไปสิบเก้า
สิบสองไปสิบเก้าครับ
ว้าเข้า
เฮ้ย โกงเกินนะ อิมพีเวียดอะ น่าอ่ะฉันก็โกงเหมือนกัน
ที่โค้งนี่หว่า
ฉันก็เก่งกันนะเนี่ย
ได้ได้ก็ได้
ผ่านเลยไหมจ๊ะวางสมองไว้ที่เดิม
ผ่านเลย มาลงที่เดิม
นี่ตานี้แหละ เดินจึ๊กจักเลย
จักจักมันดิจักมันเลย
เดินเดินเดินนี่ต้องแม็กแม็กเอ้หนึ่งสองสาม ใช่ไหมครับ
อืมครับ
อืม
จักมันดิ
นี่จึ๊กจักมาดี แล้วก็แล้วก็ทอยนะ เนี่ยตอนนี้ผมตีสิบเอ็ดอ่ะ
เจ็บเจ็บ
เฮ้ยอุ้ยอ๋อเอาไปเอาไป
ทอเจ็บเจ็บทอเจ็บเจ็บ
เออขอเชฟไม่ติด
ไม่ติด
โดนโดนชั้นละ ไปเท่าไหร่กันบ้างครับ
สิบ เจ็ด เอ้ยสิบแปดกับแปดแปดคู่
สิบแปดคู่เจ็ดบวกเหรอ
ใช่เอ้ย ขอขั้นนิดนึง
ได้ครับ
ตรงนี้มันไม่เห็นสิก็เดี๋ยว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 ลืมไปว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไอ้นี่มาถอดข้างในตรงนี้ครับ
เราพลาดมามาเท่าไหร่แล้ว
หลายอันแต่ไม่เป็นไร
ไม่ได้โกงเจ็ดบวก เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
ได้ไงวะ ได้ไงวะ โอ้ไม่ยุติธรรมเลย
กัปตันอเมริกา will power ครับกัปตันอเมริกากัปตันมาเวล will power ครับ ไม่ตี
อ้าวโดน
ครับครับนี่ก็ไม่ได้ สิ่งเวก็ไม่ครับ
เอามาสิมาสิถอยถอยก่อนถอยก่อน
อยากโอเคนะก่อน โอเคเลย
เออ
สี่ห้าหก
สามไป
สองจบจบ action เลย
เออจบจบอยู่งั้นแหละอยู่งั้นอยู่งั้น
จบ action เลย เอา running shot นี่นี่นี่ตรงนี้เห็น นี่ตรงนี้เห็นครับ
เออ มาเหอะมาเหอะมาเหอะเดี๋ยวก็
running shot เลย
ไม่โดนอยู่ดี
สี่
เท่าไหร่
สิบสอง
หกบวกหกบวก
หกบวกหกบวก
แปดสิบแปดสิบแปด สี่ไปสี่ไปโอ้ยเก่งจังวะ
ไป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 
สี่ห้าหก
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ต่อไปต่อไปใช่ใช่แต่ทีนี้พอ
ได้ไง
running shot ปุ๊บเนี่ยครับมันมาเป็น penetrating psychic blast ทำให้ หลักตีไกลเป็นตี penetrate damage โดนเหลือเหลือแค่หนึ่งเพราะว่าที่บอกว่าถ้าโดน
เฮ้ย
penetrate damage โดนหนึ่ง damage แทน
อ่า รอดตายไม่งั้นจุกจุกเลย
ไม่งั้นจากโดนไอ้นี่นะ
จากโดนเสีย
เออโดนสี่เลยเออโดนสี่โดนสี่เลยนะเออโดนสี่เลยนะ
สี่เลยนะโดนเสีย โดนสี่เลยนะ อ่าตาผมแล้ว วิวพาวเวอร์ อ่ะ easy
อ่าอยู่ออกให้อยู่ออกให้
เลย อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
เอ้ยลืมวางชโมกแต่ไม่เป็นไรถือว่าวางที่เดิม
หนึ่งสองสาม นี่อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ เอ้ยมันเล็งผ่านเทาปะ
เล็งผ่านเทาครับเล็งผ่านน้ำตาลครับผมพอ
ตอนนี้ผมเดินที่เจ็ดอ่ะเดี๋ยวผมขอต้องพูดครับหนึ่งสองสาม ถ้าเดินกลับไปอยู่ที่เดิมได้ไหม
ได้ เดินให้ได้เดินให้ดี
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
เดินเท่าไหร่
เดินเจ็ด
ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอืมอยู่ที่เดิม
เอ๊ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเท่ากับว่าโดนสองตัวถูกใช่ไหม
โดนสองตัว
โอเค
เดินผ่านสองตัว
ไม่เชี่ยวชาญ
เจ๊งอ่ะ
ขอร้องละไม่ใช่พี่ครับ
ขัดดวงกัน
ฮัชโช
อ่ะไม่ติด
เอาโดนโดนโดนขอร้องละขอร้องละให้นอนลงไป ฮึบเหยียบมันให้มันตัดแต่จังน็อต
เอาไปเอาไปถึง damage เอาไปถึง damage เอาไปถึง damage
ลืม willpower ป่ะ
วิวไปแล้วไงถอดไปแล้ว
อ๋อถอยมาใช่ไหม
แล้วก็วางไว้
ไม่
เอาเลยกัปตันมาเวลอันนี้หายอ่ะหายก่อนกัปตันมาเวล will power
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
อยู่ไหมไป
ทอไม่มีอะไรครับอ่ะ
เอาไปหมด
อีกก็ ชอบกลับมาที่เดิมใช่ไหมได้เลยนี่ น้ำตาลแม่งวางแม่งเลย smoke
แล้วมันแล้วมันรู้ด้วยมันเป็นขี้ก้าวเดินไม่ได้
วาง smoke ไป
เย่แล้ว
อ่ะพักเลย
มันขี้ก้าวเดินไม่ได้
เจ้าวายร้ายอ่ะเอาเตาแกไป
แต่ต่อยสองที
ต่อยมาเลย
มันเป็น X point witness นะครับ
มาเลย
เอ้ย view power
ติดอ่ะติดติด
easy
ติดอ่ะใช้ต่อตีต่อ
ใช้ต่อตีต่อไม่ได้ครับ มาเวลเท่าไหร่
มาเวล สิบแปด
เจ็ดบวกให้หรอ
อ่ะอ่ะหนึ่งครั้งไอ้ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
ทำไม
อ่ะโฟลี่ไม่ใช่เหรอโฟลี่ใช่ไม่ใช่เหรอโฟลี่มามามาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อสองทีดีกว่า โฟลี่โฟลี่โฟลี่ เอ้ยโดนโดนโดนไอ้พอยวิเนต
เฮ้ย อีกคอยวิเลจใช่ไหมอ่ะอ่ะ
ใช่ครับ จากสามเป็นสี่
อีกคอยวิเนต
ไอ้พอยวิเนตทำอะไร
ตีตีตีทะลุตีทะลุเกาะเนี่ยเดี๋ยวอยู่
อ๋อที่รู้ก็
เดี๋ยวไม่ได้เท่าไหร่
สาม damage
สาม หนึ่งสองสามเออคลิกกูท้ายเลย คลิกสุดท้ายเลย
โอ้ย โอ้โดนเลยหนึ่ง damage
เข้าเทิร์นหนึ่ง damage
ไม่ชอบใจดวง โลแปด
กับตอนเราตีเลยเพราะ combat expert
เอ้ยโค้ดเหรอ
ใช่สิบเอ็ดไป
เป็นไปสิบแปดครับเจ็ดบวก
เจ็ดบวก ไม่เข้า
yes เอาทอตีไหมทอตีไหมี
พอต ไม่รันนี่ชมไม่ได้นะตีงูงูนี่แหละ
ตีกลายเป็นไอ้นั่นใช่ไหมจะเข้าแค่หนึ่ง
ใช่ทำแค่หนึ่งแค่หนึ่งก็พอแล้ว
ใส่อินฟิวเวสอะไร อินฟิวเวสให้ได้เลย
แค่หนึ่งก็พอแล้วเท่าไหร่วะสิบสอง
อ้าว
เอา
รอดดิน้อง
รอดเหรอ
รอดดิน้องแบบนี้
วางสโมกที่เดิมก็ได้
เอาเจ็บเชียร์ไหม
อ่าถือว่าเอาไปพอก่อนเอาเอาไปพอก่อนพอก่อนพอก่อนเอาไม่ติดติดเอาเอาไปเอาไปเอาไป
นี่เดินไปเลย อ่ะต้องอยู่พ่อก่อน ไม่ติดไม่ติดไม่ติด เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่
เอาเดินไปไหนเดินไปไหน
เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่
โอเคโอเคโอเคเดินไปนู่นเลยนะโอเคโอเคโอเค
เพราะมันเดินหกหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเดินแค่ห้าด้วย
ใช่ อ่ะ
อ่ะหกไป
หกอ่ะ เก็บเก็บ อ้าวไม่ติด
ขอร้องละไม่งั้นตายแน่นอนฉันฉันตายแน่ จากสิบเอ็ด ไปเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ดัง
เลย วิว power วิว power
เฮ้ยมันติดด้วย
ติดด้วย อู power
พอมีด้วยเหรอ
ไม่ทอไม่มี ทอ running shot ก่อนไม่ไม่ running shot ตีผ่านน้ำตาลตีเลย
ไม่โดนไม่โดนหรอก
เอ้ยสิบสองไปอะไรไม่รู้ โดน
อิมพีเวีย ตี อ่ะ easy น้องชาย
เก่งจังวะ
ใส่เหรียญด้วย
เก่งจังวะ hyper super super speed เลย
hyper speed
hyper super speed อินเทอร์เน็ตนี่บินมาอย่างนี้
เอ้ยอิมพีเวียเลยยังยังยัง
ยังยังสิบเอ็ด เอออีกทีมา เอ้มีพิเชอร์ไซโดนหนึ่ง
อะไรวะ โดนต่อตายแล้วโดน
วาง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 
โดนต่อตายแล้ว
นี่วางวางเลย อยู่ power
วิวติด power
ไม่ติด
ตายแล้ว
ใช่ ทอทอกับมาเวลชนะครับทอกับกัปตันเวลชนะ
คุณขี้โก
ที่โกง
ง
คุณ สู้ไม่ได้หรอก แต่ไม่สู้กับจริงเลือกที่ก่อนนะ
เฮ้ยมาดิเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงให้ดูแต่คลิปมันจะนานๆหน่อยแต่ว่าเอานี้ให้ดูก่อนนะครับ
เป็นทีมเป็นทีมที่แปะภูมิใจแล้วน้องเต้ร้องไห้
โอเค โอเคครับผมก็ Chase Battle ครับผมก็อันนี้เดี๋ยวชุดหน้าทำของ Green Lantern ที่กำลังจะมา
กรีนแลนเทิร์น อันนี้เป็น villain ปะทะฮีโร่
ใช่อันนี้พอดี
เอ้ย Juggernaut นับเป็น villain ไหมนะ
จริงๆก็คือแบบว่ามันออกมาเป็นเซตประมาณนี้พอดีใช่เพราะว่าสามตัวมันได้อย่างนี้พอดีทีมมันพอๆกัน
ใช่ แต่ว่า tech tech ชุดนี้นี่แบบอะไรนะวิ่งทะลุทะลวง
วิ่งวิ่งทะลวงตี
วิ่งทะลุทะลวงตีทะลุทะลวงแบบพอมีสิ่งกีดขวางไม่สนใจครับตีทะลุทะลวง Juggernaut ก็เดินทะลุทะลวง
สมชื่อชุด
ครับ
Smash เอทอย
Smash and Destroy
ตีทะลุเดินทะลุ
ทะลุทะลวงเดินทะลุ
พังกำแพงวินาศสันตโลหมด
ไม่ ไม่สนใจ object อะไรทั้งนั้นพังได้ทุกอย่าง
เออ เออ ก็โอเคครับผมประมาณนี้เชลเทิล ก็ขอบคุณที่รับชมครับผมชอบก็กดไลค์ติดตาม subscribe ด้วย
Smash
Smash